เราจะมาเป็นพ่อครัวกันนะครับผม
เชอรี่ทำไมโลกของว่าแค่หลักแรกมะเขือ
มะเขือเทศมาใส่ในจานเพื่อนมันแยกกันไปทำไม
เขือ ได้เลย
เอาจะเก็บผักไว้ได้เอาจานเอาไปเสิร์ฟเลยเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟฝั่งนี้เสิร์ฟฝั่งนี้ตักใส่จานให้
ดูใส่จานเร็วเร็ว เสิร์ฟไหม เสิร์ฟไหม เสิร์ฟไหมวะ
เฮ้ยข้าวเดี๋ยวเราทำเองข้าวเดี๋ยวเราทำเองโอ้
ใจเย็นนะทุกคน เอาใครเอาไปขยะไปนี่
เห็นนะ
เชฟบ๊ะ
โอเค
วันนี้เราจะมาเป็นพ่อครัวกันนะครับผม featuring กับ
เชอรี่นี้แต่
auuhuu แล้วก็เพจ Square Root Heart นะครับผม
รอเพื่อนๆเข้ามา ก่อน 1 นาที
มาเอ้ยเดี๋ยวนะนี่ tutorial
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วมา
อะล่ะ
มาครับ
โอ้เชฟหมีเต็มตัวนะเชฟหมี
มาหรือครับ
ทำอะไรบ้างโยลืมไปหมดแล้วไหนคือตัวโย
ไป ปุ่มเดี๋ยวปุ่มอะไรวะ
เล่นยังไงวะ
ตัวโยอยู่ไหนอะ
ออกมา
อ๋อปุ่ม space bar โอเคมาส่งไปแล้ว
ออกมา
โยติดอะไรอะ
โยเอ้าโยไม่ออก
โย
เดี๋ยวรถกูฮะ
โยติด
มึงส่งของมาเยอะเลย
ส่งอยู่มะเกลือมะเกลือ
เอาประเทศมาโยนมาโยนมาเลย
จาน
ให้โยทำอะไรบ้างอันนี้
โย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 
เสิร์ฟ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 
โยมะเขือเทศใส่จานโยมะเขือเทศใส่จาน
เอามะเขือเทศใส่จานโอเคโยเอามะเขือเทศใส่จาน
no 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 จาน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 
โยมะเขือเทศใส่จาน จานอยู่นี่
สลัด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 ขาดอะไรบ้างกะหล่ำปีกะหล่ำปีกะหล่ำปีจานนี้ใครสั่งไม่รู้ส่งไปก่อน
อ่ะมีแตงกวา
ทำไมโลกจังวะแค่หลักแรก
มันเป็นการเริ่มต้นไว้เพื่อนเรายังไม่ชินกับ
เดี๋ยวนะ วางไงวะเนี่ย
สถานที่นี่ไอคนหั่นไปเลยหั่นไปเลย
มา
เดี๋ยวเราเสิร์ฟเดี๋ยวเราเสิร์ฟ
มาครับเชฟหมี
นี่
เชฟหมีเชฟหมี
มะเขือเทศมะเขือเทศไม่ใส่
เอาจานมาจานมา
ลงจานลง
ไอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวเราเสิร์ฟให้เดี๋ยวเราเสิร์ฟให้
มาเดี๋ยวเป็นเด็กแบบเด็กไอ้นี่
มะเขือเทศดิมะเขือเทศตรงนั้นอะมาใส่จานไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
โอ้ยก็เลย เดี๋ยวนี้ยังไม่ครบเลยยังไม่ครบขาดกะลำ
กำลังปี
มา
ขาดกะลำขาดกะลา
เอาดูมา
เดี๋ยวไม่ใช่
เนี่ย
โทษโทษ
เออ หมอค้าก็อะไรเชฟ
มะเขือเทศ
ใส่ มะเขือ
มะเขือเทศมาใส่ในจานเพื่อนมันแยกกัน
เอามาทำไม
มะเขือเทศใส่จานแล้วอ่ะ
ไปทำไม
เอาไป
แล้วทำไมไม่หยิบใส่กันวะ
เอามาใส่ในจานจานนี้
เอา
คนสอง
เอา
ไม่วางแล้วมือ
คนหยิบอะไรวะ
เชฟไม่วางแล้วไม่เชฟไม่วางเลยเชฟ
ไอ้สองคนมันเป็นอะไรวะ เนี่ยไปส่ง
เอาไป
โยเป็นไอตัวด้านขวาอยู่เพื่อน
ไก่กระลำกระลำ
ก็จะเอาอะไร
ก็กระลำ
เอากระหล่ำไปเสิร์ฟแล้วเพื่อน
กระลำกระลำจานอยู่นี้จานหมดนี้
เชฟหมีจะ
นักสับระดับตำนาน
เออ
อุ้ย
อู้โยนเข้ามือว่ะเพื่อน มันแซ่บเนี่ยคิงคิง
เย่ บอกเลยว่ารายได้ตอนนี้คุ้มค่า
มา
แต่เมื่อกี้คือพลังเพื่อน
สามัคคีคือพังไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้
พัง
เอามีแต่กระหล่ำปี
เอ้า
กำลังปีเชฟยังหั่นไม่เสร็จเลย
กระหล่ำปีส่งไปก่อนอันเนี้ย
ไป
กะหล่ำปีกะหล่ำปี
กระหล่ำปีมะเขือเทศ
เอาไป
กระหล่ำปีเพิ่มเพื่อน
ได้เลย
ทำไมต้องเหน่อด้วย
นานนะสิ
เฮ้ยแป๊บนึงอะไรของกูเนี่ยเอาไปเอากลับปีใหม่
เหมือนกระหล่ำปีเพื่อนมันมีแต่กระหล่ำปี
เชฟเวลา30 นาทีเท่านั้น
โอ้
เชฟโอ้โหอาหารตกพื้น
ไม่เป็นไรไม่เอาไปเห็น
โอ้
เวลาจะหมดแล้วค่ะเชฟ
ตกปืนนี้ ครัวไม่สะอาดนะครัวไม่สะอาดนะเนี่ย
โอ้ย 20 วิ
เนี่ยเอาไปใส่ได้เลย
เชฟ
เอาจะเก็บผักไว้ได้เอาจาน
เร็วใส่จานเร็ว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 ใส่จานเพื่อนเอา
เอาใส่ได้เลย
จานอยู่ไหน
มะเขือเทศลงไหมจาน
จานอยู่ไหน
ไม่รู้
จานอยู่ไหนเซฟก่อน
อย่างเดียว สับอย่างเดียว
จานจาน
สับอย่างเดียวไม่รู้
จานอยู่นะเออ
จานจานเอา
แค่ตื้อๆเหลียวนะเนี่ย
เชฟ
มาแล้วครับเริ่มการผจญภัยที่ด่านหนึ่ง
โอ้
เพื่อมาดูกันว่าตีจะล่มไหมคะตีนี้ตีแกงเชฟป๊ะของเรา
แท็ก
เอาล่ะทุกคนเป้าหมายของเงินในรอบนี้400 บาทนะทุกคนเมนูนี้คือเมนูอะไร ซาชิมิ
ซาชิมิ
และใช่มิชิมิใครจะหั่นใครจะหั่นใครจะหยิบวัตถุดิบ
ผมหั่นเองนะหั่น
เดี๋ยวเป็นเสิร์ฟจานเสิร์ฟจาน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราหยิบวัตถุดิบให้เอานี้เชฟอู้เอาปลา
เฮ้ยมันเป็นปลามันเป็นปลากุ้ง
มันเป็นปลามันเป็นปลา
เออเอาเสิร์ฟกุ้งมาทำไม
อ๋อพอดีเชฟทำลงหน้า
ใช่
เพื่อนไม่
เอา
ไม่ลงหน้าก็
หั่นให้หน่อย
จะวางของ
ลงพื้นอ่ะ
เพื่อนไม่หั่นโอ้
ไม่ลงมากก็ลง
เอาไม่มีใครเสิร์ฟเราเสิร์ฟไป
เอา เอา
หาคนเสิร์ฟคนนึง
เพื่อนจานอยู่ไหนจานมีแค่นี้เองเหรอ
จานอยู่นี่จานอยู่นี่
จานเรียงเลย
เฮ้ย
เอา
อุ้ย
มันต้อง
โอ้เมนูกุ้งเมนูกุ้งมาแล้วลูกค้ารีบแล้วลูกค้าเร่งแล้วครับ
400เนี่ยกุ้งเนี่ยวางอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เอาใครวางปลาเนี่ย
กุ้งเนี่ยกุ้งเนี่ย
เอาไปเสิร์ฟเลย
ติดไม่ติด
เอาไปเสิร์ฟเลยเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟฝั่งนี้เสิร์ฟฝั่งนี้
เสิร์ฟไง เสิร์ฟไงวะ เอา มาส่งเพื่อน
ให้คนเอาไปส่งคนนึง
โอ้จานหมด จานหมด
เดี๋ยวไปคนไอ้นี่เองก็ได้
โอ้เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวไปคนเรียงจานเองไปสับเลยไปไม่ต้องล้างจานด้วย
อ๋อเดี๋ยวได้
มาเดี๋ยวสับให้เดี๋ยวสับให้
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเรียงจานให้เดี๋ยว
กุ้ง
ปลา
โอคอยเสิร์ฟ
ใครเอาปลามาลงนี้วะเนี่ย
ดูเสร็จแล้วกุ้งสองเพื่อนเสิร์ฟไปโต๊ะสองโต๊ะสอง
หลังใน โต๊ะซอง
นี่
โอ้โห
professional
สุดยอดเลยเชฟมี่
นี่สุดยอดเลย
ลูกค้าต้องการปลา
สับอยู่จ้าป๋า
เอามา มาเดี๋ยวเสิร์ฟเอง โอ้โหเยี่ยมไปเลย
จานวางก่อน
ฉันส่งละ
500 นะเพื่อนเป้าหมายทะลุแล้วแต่ตอน
ฉันส่งละ
โอ้แต่ตอนนี้เรา
นี้
กุ้งกุ้งกุ้ง
อยากได้กำไรเราอยากรวย
ไม่ เราพอเพียงเราทำงานวันละไม่กี่ชั่วโมงเพื่อนถึงยอดแล้วเราปิดร้านเอ้ยไม่ใช่เจ้าของกิจการ
ครับ
ใครวางจานเนี้ย
ไม่รู้
จะวางจานเอาแล้วเหลือ30วิเร่งจัดจานเลยครับ
สรุป
กุ้งดีกับเชฟนะคะ
พับเสิร์ฟ กุ้ง กุ้งโว้ยกุ้ง
กุ้งวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยเพื่อน
กุ้งมันอยู่บนโต๊ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เอาจานเสิร์ฟ
เอา เย่
ร้อย
เรียบร้อย เกือบทำได้ส่งเขา
โอ้โหแงสุดยอด
940 มาก
เป็นอะไรที่ชุลมุนมากเลยเพื่อน
มันน่าจะมี MVP นะ ไปครับสถานีที่2ครับสำหรับใครกินกุ้งกินปลาอิ่มหนำสำราญแล้วก็มาที่ด่าน2นะ
บอกเลยร้านเราไม่เน้นคลีนเน้นเซิร์ฟ
ร้านเราเน้นทำกำไรเพื่อน
มาถึง
กำไรก้อน
ความสะอาดไม่มีเอากำไรก่อน
เกรงใจมากเลยที่คุยคนสุพรรณ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีคนเป็นคนหั่น
ดูฝั่งก่อนไหม
อ้าว
ไม่มันไม่มีสั่ง
อ๋อมันไม่มีฝั่งโอเค
เดี๋ยวเราต้มข้าวเองเดี๋ยวเราต้มข้าวเอง
อ่ะเดี๋ยวเราเป็นคนหั่นให้ดูน่าจะง่ายสุด
โอเค งั้นเราเดี๋ยวเราคอยเสิร์ฟโอ้ยลงอย่ามาเดินขว้างล
ปลาเสร็จแล้วปลา
โอ้ยลูก
งนี่มันในร้านลงมาขวางทางทำไม
เสร็จแล้ว
เอาจานมาวางเลยจานอะเอาออกมาวางเลยจานอะ
เดี๋ยวเราตักใส่จานให้
เฮ้ยข้าวเดี๋ยวเราทำเองข้าวเดี๋ยวเราทำเองโอ้ไม่นะ
ใส่แต่ข้าวไงเผื่อแผ่ยัดใส่แต่ข้าว
เมนูใน โอ้ อยากจะใส่กับข้าวโอเคครบ ไปแล้วครับจานแรกได้แล้ว
โอ้เพื่อน
ไม่มีคนหั่นฮัลโหล
เชฟโยกำลังหั่น
รอเลยรอเลยรอเลยใครหั่นรอเลย
ใจเย็น ใบตองใบตอง โอเคเดี๋ยวผมพร้อมเสิร์ฟผมพร้อมเสิร์ฟ
มันคือสาหร่ายมันคือสาหร่ายเพื่อน
สาหร่ายเลยนึกว่าใบตอง
มึงใช่โอ้
โอ้
โอ้โหไม่
โหโอ้โห
โอ้โอ้ ไม่มีใครเอาข้าวอันนี้ไปอ่ะ
โอ้กำลังไปกำลังไปใบตอง
เพื่อนป๋าคือแบบเยอะมากเลย
โอเคผมจะไปเสิร์ฟควางทำไม
โอ้ วันนี้บอกเฮ้ย
เดี๋ยวเราเอาจารย์มาเลี้ยงเองเดี๋ยวเราเอาจารย์มาเลี้ยงเอง
เพื่อนตอนนี้ว่างงานป๋าเต็มโต๊ะเลย
โอ้โอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ทิ้งนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นนะทุกคนผมกำลังจะเอาไปเสิร์ฟผมกำลังจะเอาไปเสิร์ฟเอาใครเอาไปขยะไปนี่
เอาทิ้งเลยกู เห็นนะ
ใครเอาทิ้งกันเนี่ย
ตาวิเห็น
เดี๋ยวจะวางใส่จานเพื่อนมัน
ตาวิเห็น
จานมาแล้ว
เน่ามันเน่าแล้วเพื่อนป๋าไม่มีคุณภาพ
โอ้ยลุงก็เดินขวางจังลุง
โอ้
เสิร์ฟให้ไม่ได้
ใบตองมาใบตอง
เมนูใหม่
ไม่ใช่ลุง มึง อ้าวทิ้งเลย ข้าวมันดิบข้าวมันดิบ
โอ้ไม่แล้วไม่แล้ว
โอ้ยเฮียมึง
ไม่
เพื่อนข้าว
เอาจากนี้
รีบหน่อยรีบหน่อยอันนี้มันสุกยังเอ้ยเหมือนข้าวไม่สุก
อะ ไม่ละ
ไอ้เชี่ยเดินอ้อมไปทางซ้ายกันได้ไหมขอร้อง
เพื่อนตอนนี้ขาดข้าวขาดข้าว
ต้องการขาวต้องการขาว
เออต้องการข้าวเพื่อน
โอเคขาวมาขาวมา
ไอ้เรื่องตามจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟ
ออกไป
เวลาใกล้หมดแล้วเพื่อน
ขาวอยู่ไหนข้าวไม่สุก
มึงเดินอ้อม
ข้าวเขาไม่สุกเพื่อน
ข้าวไม่สุกเอา
ปัญหาเรื่องข้าวเลย
ไป มึงอย่าเอาไปสิมึงออกไป หน้าที่กูหน้าที่กูมึง
เฮ้ยป้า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 ขอสักจานขอสักจาน
ป๋า ป๋ามีเยอะมากเพื่อน
ลูกค้าตามแล้วลูกค้าตามแล้ว
อุ้ยข้าวยังไม่สุก
ข้าวยังไม่สุก
ข้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้วสองอันเนี้ย
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
หลีกหน่อยโอ๊ยป้ามาขวางทางโอ้
เซ็ตอย่างดีว่ากูดูแลข้าวสักพักหม้อข้าวกูทิ้งขยะโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ใบตอง
มึงด้วย หมด แถมมาเดินตรงเตาแก๊สกูด้วยถ้ามีไม้ก็หยิบไม้มาฟาดเรียงตัวเลย